ของเพชรแสนเก่งแม่นเหลือเกินวันนี้ โอ้ยขวาอีกแล้วกว่าซ้ายจะถึงขวามาก่อนแล้วครับ
ดอกไม้แดงขวาของทางด้านของเพชรแสนเก่งนะ
นี่ครับแข้งขวาไม่บังเนี่ยครับ เอาซี่โครงรับแข้งเลยครับ
พอพอเอาซี่โครงรับนี่ก็เข้าขวาเหน็บตีซอยตีเอาเสียงเชียร์เอาเด้งคืนเสียบเข่ายัดไส้
โอ้ โอ้ย
ล็อกมาแทงเข่าแทงอีกเม็ดหนึ่งยัดอีกเม็ด โอ้โหชุดนี้ เตะ แข้งซ้ายนะโอ้โหสวนคือลูกหนักๆนะ ลูกหนักๆจากด้านของเพชรแสนเก่งนะ
ครับ
แต่ในนี่ตื้อทรหดแล้วซะเหลือเกินนะ นี่ลัดใต้ปีกลัดแล้วหมุนตีเจาะตีจิกไปเรื่อยๆนะตีจิกไปเรื่อยๆอ้าวล็อกไปทัวร์นะครับแบบนี้นะ
อ่า
ไม่ใช่ทัวร์ลงนะอันนี้พาไปทัวร์นะ
<laughs> ทัวร์
อือจิ้มหมัดซ้ายแทงเข่าซอยนี่ไม่ได้ขยับเอาเข้าไปโดนโอ้ยเม็ดนี้พอได้นะ ในนี่ตีได้ไหมครับตีได้ไหมโดนขวางหน้านะ
แม่
อืม เชือก
ขวาง
ใกล้เชือกนิดนึงครับใกล้เชือกนั้นกรรมการ
อ้างนี่สิครับมวย
เตะนี่
เรามวยเข่าลงล่างมันก็อืม
ใช้
ตีไม่ถนัดนี่ครับ
พอ แข้งของเพชรแสนเก่งในเตะทีนี่เอานะแข้งหมัดศอกเท่านั้นน้อง ใส่กันเข้าไปใส่เข้าไปเลยครับ ไพ่ใบสุดท้ายแล้วทิ้งทวนไปเลย อื
โอ้ย
วินาทีนี้นี่ ทางด้านของเพชรแสนเก่งนี่รักฉันนานๆอ้าวยุบไปเลยนะหรือเปล่านะอ้าวโดนโอ
มีซึม
้
มีซึม
เอาแล้ว โอ้ย เจ้าพระคุณรุนช่อง
มีอีกไหม
มันต้องต่อเนื่อง
มีอีกไหม
มันต้องต่อเนื่อง อ้าว
อ้าวอ้าว
โอ้โห อย่างนี้
อ้าว
อย่างนี้จบยังไงครับจบแบบไหน
แล้วกัน แล้วกัน
โอ
โอ้้ยอย่างนี้โอ้ย
เอาตัวแข็งตัวแข็งเลยครับแบบนี้
โอ
โอ้ยเจ้าพระคุณเอ้ย
้ย โอ้ย
แม่ หมัดที่ต่อยลำตัวนะ โอ้
โอ้โห
หมดยกครับต้องลุ้นแหละครับมาดู
โอ้ ยา
โอ้
ยาออกฤทธิ์ครับโอ่้ยไฟไหม้สำเพ็งอีกแล้ว
แม